การพัฒนาบุคลากรนะคะ บุคลากรที่ดีที่มีความรู้มีความสามารถและมีความเชี่ยวชาญในประเทศไทยของเรานั้นขาดแคลนอยู่หลายแขนงด้วยกันนะคะ ถ้าจะพูดถึงเรื่องของคอมพิวเตอร์ หลายๆคนก็อาจจะมองว่าประเทศไทยของเราเนี่ยยังไม่ได้มีความรู้ความสามารถทางด้านคอมพิวเตอร์ที่ทัดเทียมกับนานาประเทศที่เป็นประเทศชั้นนำนะคะในเรื่องของคอมพิวเตอร์ แต่ต้องบอกว่าสิ่งที่เราคิดเนี่ยอาจจะไม่ถูกต้อง เพราะว่าถ้าดูจากการแข่งขันระดับโลกนะคะนั่นก็คือโอลิมปิกเชิงวิชาการโดยเฉพาะเรื่องของการแข่งขันโอลิมปิกคอมพิวเตอร์ในระดับนานาชาติเนี่ยเราไม่เป็นรองประเทศใดแม้ว่าอาจจะมีจำนวนในปัจจุบันนี้ไม่มากนักนะคะแต่ว่าในภาพรวมแล้วสิ่งที่ปรากฏขึ้นจะส่งผลต่อการพัฒนาการศึกษาในภาพรวม ความรู้ความเข้าใจความเชี่ยวชาญในเรื่องของคอมพิวเตอร์อย่างไรเนี่ยนะคะวันนี้เราจะได้ติดตามกันนะคะกับเด็กไทยในเวทีการแข่งขันคอมพิวเตอร์โอลิมปิกนะคะซึ่งวันนี้มีอาจารย์ผู้ควบคุมทีมเข้าแข่งขันคอมพิวเตอร์โอลิมปิกระหว่างประเทศมาร่วมในรายการของเราทั้งสองท่านเลยนะคะมีสองท่านที่มาร่วมรายการในวันนี้ท่านแรกดร.ณทีนิพพานันท์ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ท่านอาจารย์ดร.ณทีเป็นอาจารย์
สวัสดีครับ
ประจำภาควิชาวิศวกรรมคอมพิวเตอร์นะคะคณะวิศวกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยอาจารย์เคยเป็นผู้แทนของประเทศไทยด้วย
ครับผม
ใช่ไหมคะปี 2540
ใช่ครับ
ตอนนั้นเข้าไปแข่งขันแล้วได้รับเหรียญมาด้วย
ครับเป็นเหรียญทองแดงครับ
ค่ะก็แสดงความยินดีกับอาจารย์ย้อนหลังนะคะอาจารย์ก็เรียกว่าเป็น หัวใจของทีมปัจจุบันนี้ก็ว่าได้ใช่ไหมคะที่ช่วยดูแลเด็กๆรุ่นใหม่ได้เข้าไปแข่งขันกันเนี่ยนะคะอีกท่านหนึ่งอาจารย์สุกรีผู้ช่วย
ครับ
ด็อกเตอร์ผู้ช่วยศาสตราจารย์ด็อกเตอร์นะคะสุกรีสินธุพินโยค่ะท่านอาจารย์เป็นอาจารย์ภาควิชาวิศวกรรมคอมพิวเตอร์เหมือนกันนะคะคณะวิศวกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ
ด็อกเตอร์ครับ ครับ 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 ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
ค่ะสำหรับในการประกวดครั้งนี้การแข่งขันที่เขาจะใช้ชื่อว่าคอมพิวเตอร์โอลิมปิกระหว่างประเทศนะคะ
ค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ยก็มีการแข่งขันกันมาอย่างต่อเนื่องแล้วก็ปีนี้ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพและ
ใช่แต่ก่อนที่จะถึงตรงนั้นเนี่ยให้น้องๆด้านหลังได้แนะนำตัวก่อนนะคะทีละท่านเลยแนะนำตัวให้เราได้ทราบสักนิดนึงนะคะว่ามายืนเป็นวอลเปเปอร์อาจารย์เนี่ย
ใช่ค่ะ
มาจากที่ไหนยังไงกันบ้าง
ครับ ก็ผม
ได้เลยค่ะ
Witchakorn Kamolpornwijit ครับมาจากโรงเรียนเตรียมอุดมครับก็เคยได้เหรียญทองการแข่งขันคอมพิวเตอร์โอลิมปิกระดับชาติครั้งที่4ครับ
เก่งมากๆตอนนี้อายุแค่17เท่านั้นเองใช่ไหมคะ
ครับ
ค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ผมชื่อพศินมนุรังสีนะครับ ก็จบจากโรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนวิทยาลัยครับ ก็อาจจะเรียกว่าเป็นพี่ใหญ่ก็ได้ครับ เคยไปแข่งมาหลายครั้งครับ ไปมา4ครั้งครับ ก็เคยได้1เหรียญทองจากคณิตศาสตร์1เหรียญทองจากคอมพิวเตอร์ครับ แล้วก็1เหรียญเงินจากแต่ละวิชาด้วยครับ
โอ้พี่ใหญ่นี่อายุ17ปีเท่านั้นเอง
ครับ
เก่งมากๆท่านต่อไปค่ะ
สวัสดีครับผมรพลชัยเจรชุพันธ์ครับจบการศึกษาจากโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาครับ ก็ประวัติก็คือได้รับเหรียญทองจากการแข่งขัน คอมพิวเตอร์สอวนแห่งชาติครับ
เก่งมากอายุ 18 ปีนะคะ
ค่ะ
ครับผม
อีกท่านหนึ่งค่ะ
ครับสวัสดีครับผมนายสรวิทย์สุริยการนะครับตอนนี้กำลังศึกษาอยู่ชั้น มัธยมศึกษาปีที่6โรงเรียนมหิดลวิทยานุสรณ์นะครับ ก็เคยได้เหรียญทองการแข่งขันคอมพิวเตอร์โอลิมปิกระดับชาติครั้งที่6และก็เหรียญเงินการแข่งขันคอมพิวเตอร์โอลิมปิกของเอเชียครับ
ก็รุ่นเดียวกันเลยนะคะ 17 ปีเท่านั้นเองน้องๆทั้งหมดเนี่ยคือส่วนหนึ่งเท่านั้นเองของผู้ประสบความสำเร็จในการแข่งขันใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ครับ ครับเป็นส่วนหนึ่งครับเพราะว่าจริงๆเราส่งเข้าแข่งขันมาแล้วประมาณ20
ค่ะ
ครั้งนะครับ
ค่ะ
เราได้มา 11 เหรียญทอง21 26 เหรียญเงินแล้วก็32 เหรียญทองแดงครับ ครับ
ได้เหรียญมาตั้งแต่ครั้งแรกที่เราเข้าไปแข่งขันเลยไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะ
นะครับ
ถือว่าประสบความสำเร็จมากๆให้อาจารย์เล่าย้อนให้ฟังสักนิดนึงค่ะ
ค่ะ
ครับ
เวทีการแข่งขันก่อนที่จะมาถึงการที่เราได้เป็นเจ้าภาพเนี่ยมีที่มาที่ไปยังไงคะ
การแข่งขัน เอาง่ายๆก็คือคอมพิวเตอร์โอลิมปิก
ค่ะ
เนี่ยนะครับเริ่มต้นครั้งแรกเมื่อปี 2532 นะครับที่ประเทศบัลแกเรีย
ค่ะ
นะครับจนกระทั่งถึงครั้งนี้ เป็นครั้งที่ 23 ประเทศไทยก็มีโอกาสดีมากที่เราจะได้เป็นเจ้าภาพนะครับเราจัดกันที่เมืองพัทยาจังหวัดชลบุรีครับ
ค่ะ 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 ค่ะ
ค่ะสำหรับการจัดงานครั้งนี้เนี่ยเรียนถามอาจารย์นะคะว่าจริงๆแล้วก็มีหลายภาคส่วนที่เข้าร่วมเป็นเจ้าภาพในการจัดงานครั้งนี้มีหน่วยงานสำคัญๆอะไรบ้างคะอาจารย์
ครับ หลักๆนะครับก็จะมีทั้ง
ค่ะ
ทางสสวทนะครับเป็นเจ้าภาพหลักนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ จะไม่มี ค่ายคอมพิวเตอร์จะมีไม่ได้เลยถ้าเกิดว่าเราขาด
อืม
มูลนิธิสอวนซึ่ง
ค่ะ
เมื่อกี้ก็ได้ทราบแล้วนะครับว่ามี นักเรียนของเราเนี่ยได้รางวัลมาด้วยนะครับก็เป็นการแข่งขันระดับชาติ
ค่ะ
ค่ะ
นะครับ
อาจารย์เล่าให้ฟังแล้วเมื่อสักครู่นี้เนี่ยนะคะว่าเราประสบความสำเร็จ 20 ครั้งที่ผ่านมาเนี่ยนะคะอาจารย์ณทีเนี่ยก็เป็นหนึ่งในนั้นด้วยก็คือเราได้มา 11 เหรียญทอง 26 เหรียญเงิน 32 เหรียญทองแดง
ครับผมเป็นหนึ่งใน32
กวาด <laughs> ก็ยังดีนะ กวาดมาเยอะขนาดนี้เนี่ยนะคะอาจารย์เล่าให้ฟังสักนิดนึงว่าการที่เราได้เป็นเจ้าภาพครั้งนี้ครั้งที่ 23 เนี่ย มันสำคัญอย่างไรและมันยากง่ายแค่ไหนกว่าถึงจะได้มาเป็นเจ้าภาพเพราะว่าเราไปแข่งมาตั้ง 20 กว่าครั้งแล้วเนี่ยนะคะ 20 ครั้งแล้วยากง่ายขนาดไหนแล้วทำไมเราถึงเป็นเจ้าภาพครั้งนี้คะ
ก็ เราคิดว่าจริงๆจริงๆการเป็นเจ้าภาพเนี่ยมันต้อง วางแผนกันนานเหมือนกันนะครับเราก็ได้เคยพยายามไปเรียกว่าไปบิดมาว่าเราจะขอเป็นเจ้าภาพ
ค่ะ ค่ะ
นะครับซึ่งเราก็ได้รับเกียรตินั้นในปีนี้นะครับ
อืม
การเป็นเจ้าภาพเนี่ยมันก็มีข้อดีหลายๆอย่างคือเป้าหมายของการแข่งคอมพิวเตอร์โอลิมปิกแล้วเนี่ย
ค่ะ
เราอาจจะมองว่ามันเป็นแค่การแข่งขันเฉยๆแต่จริงๆแล้วคือเป้าหมายลึกๆข้างในเนี่ยเขาอยากจะส่งเสริมนะครับการเรียนการศึกษาแล้วก็
ค่ะ วิชาการ
วิชาการทาง
ค่ะ
ค่ะ
ด้านคอมพิวเตอร์ในประเทศนั้นๆด้วยนะครับ
ค่ะ
เราก็จะมีอันนี้เป็นเป้าหมายรองเหมือนกัน
ค่ะ
นะครับ ในปีนี้เนี่ยเนื่องจากพอเราได้เป็นเจ้าภาพนะครับเราก็จะมีการโปรโมทเยอะแยะมากเลยนะครับเพื่อเราซึ่งสุดท้ายเราจะหวังว่าสุดท้ายเนี่ยจะทำให้นิสิตของเรานักเรียนของเราหลายๆคนเนี่ยครับได้
อืม
มีโอกาสแล้วก็มีเวทีได้สนใจเรื่องของคอมพิวเตอร์มากๆขึ้น
อืม
ครับผม
อันนี้เป็นหัวใจสำคัญเนี่ยนะคะก็คือเห็นเป็นเวทีวิชาการเนี่ยไม่ใช่ว่า
ครับ
มีกี่ประเทศเคยสมัครเนี่ยแล้วก็เวียนกันเป็นเจ้าภาพไม่ใช่อย่างนั้น
ครับ
อ๋อ
แต่เขาดูศักยภาพด้วยประเทศไทยจากเหรียญที่ไปกวาดมาตั้ง จำนวนมากขนาดนี้เนี่ยนะคะก็น่าจะมีผลที่เขาเห็นศักยภาพว่าเราเป็นเจ้าภาพได้อย่างนั้นไหมคะอาจารย์
ครับ ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับเป็นส่วนหนึ่งเพราะว่าการจะเป็นเจ้าภาพเนี่ยมันต้องมีบุคลากรที่มีความสามารถเพราะว่าโจทย์พวกนี้เป็นโจทย์ที่
ค่ะ ค่ะ
นักเรียนแต่ละคนเนี่ยจะต้องไม่เคยเห็นมาก่อน
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นคนที่จะดูแลในการจัดการแข่งขันให้ได้
อืม
ลุล่วงเนี่ย
ค่ะ
ก็เรียกง่ายๆว่า ใช้ทีมงานที่ต้องมีศักยภาพสูงมากครับ
คือต้องมีมาตรฐานสูง
ค่ะ
ใช่ครับ
ถึงจะยอมให้เป็นเจ้าภาพในการแข่งขันในระดับนานาชาติขนาดนี้ได้เนี่ยนะคะ
ใช่ครับ
มีกี่ประเทศคะที่เข้าร่วมการแข่งขันในแต่ละครั้ง
ณ ปีนี้นะครับปีนี้มีทั้งหมด
ค่ะ
84 ประเทศครับ
84 ประเทศ
ครับ
ที่ผ่านมาเนี่ยเวลาเราไปแข่งขัน ที่ต่างประเทศเนี่ยนะคะอาจารย์คุมทีมไปดูแลน้องๆพวกที่เป็นคนรุ่นใหม่
ครับ
ไปแข่งขันที่ต่างประเทศกับการที่เราเป็นเจ้าภาพเองในความรู้สึกมันต่างกันไหมคะ
ก็คงไม่ต่างกันมากนะครับ
ค่ะ ค่ะ
คือการเป็นเจ้าภาพอย่างที่อาจารย์นทีบอกนะครับว่า ในความรู้สึกของการเตรียมทีมก็คงไม่ได้แตกต่างกัน
ค่ะ
แต่ว่าเราโชคดีที่เราได้เป็นเจ้าภาพแล้วก็เราโชคดีที่ เรามีโอกาสที่จะทำให้วงการการศึกษาทางด้านคอมพิวเตอร์ของประเทศไทยเนี่ย ได้รับแรงกระตุ้น
อืม
นะครับอยากให้เด็กๆของไทยเนี่ยได้เห็นว่า เรามีเยาวชนคนเก่ง
ค่ะ
กลุ่มหนึ่งนอกจากเขาแล้วเนี่ยนะครับนอกจาก4คนนี้แล้วเนี่ยยังมีอีก4คน
ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่า เราได้สิทธิ์ในการที่เราเป็นเจ้าภาพเนี่ยเราจะมีอยู่2ทีม
อืม
คือทีมหนึ่งเนี่ยเป็นทีมที่ส่งแข่งแล้วก็ทีมนี้จะเป็นเรียกง่ายๆเป็นทางการก็คือจะได้รับเหรียญ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าอีกทีมหนึ่งเนี่ยก็จะมีคะแนน ranking ตามปกติแต่ว่าก็ทีมนั้นเนี่ยจะไม่ได้รับเหรียญ
ค่ะ
นะครับ
อืม
ก็อย่างน้อยนั่นคือเราเป็นเจ้าภาพเราก็ได้สิทธิ์ส่งนักเรียน8คน
ค่ะนอกจากเป็นเจ้าภาพในการจัดงานแล้วเนี่ยส่งนักเรียนของเราเข้าไปร่วมแข่งขันทีนี้กว่าจะได้มาเป็นทีมแบบนี้เนี่ยค่ะอาจารย์โอ้โฮมีการคัดเลือกกันยังไงบ้างคะ
ค่ะ
ครับ เดี๋ยวให้อาจารย์นทีต่อ
อ๋อ
ค่ะ <chuckles>
ดีกว่าครับ
อ๋อก็ยาวนานมากครับคือนักเรียนแต่ละคนเนี่ยกว่าจะมาเป็นผู้แทนได้นะครับก็คง
ค่ะ
เดี๋ยวนี้ก็ต้องใช้เวลา2ปีต่อ1คนกว่าจะ
ค่ะ
อืมค่ะ
ได้ก็คือต้องเริ่มจากไป เข้ารับการอบรมของค่ายสอวนก่อนเรียกว่าสอนผ่านมา1ปีปุ๊บถึงจะมาเรียกว่าเข้าค่ายคัดเลือกผู้แทนอีก1ปีถึงจะได้เป็นผู้แทน
อบรม 2ปีเพื่อเข้าร่วมการแข่งขัน
นะครับ ครับ
ครับ
5 วัน
โอ้โฮ
ใช่ครับ
<laughs> 2 ปีไป5วัน
แต่บางคนเนี่ยก็ไม่ใช่แค่2ปีนะครับ คนนี้ครับคน
แล้วคน
ค่ะ
ครับ
นี้
กี่ปีคะ
กี่ปีครับ
อ๋อผมก็ประมาณ5 ปีอะครับ
อบรม5ปี
ครับก็คือเข้าค่ายมาหลายก็หลายครั้งอยู่อะครับ
อืม
ครับ
กว่าที่จะได้คัดเลือกแต่
เพราะว่าต้องมีการคัดเลือกอะไรอย่างนี้
ค่ะ แต่ทีนี้แต่ละคนเนี่ยฝ่าฟันมาไม่ใช่น้อยๆ
ครับ
ครับ
ถามอาจารย์นิดนึงกี่ปีอะ
ของผม3 ปีครับ
3 ปีเห็นไหมก็เป็นตัวอย่างว่ามันไม่ใช่แค่ปี
สมัยผม
ครับ
2ปีถึงประสบความสำเร็จได้
ครับ
ทีนี้กว่าที่น้องๆพวกนี้เนี่ยนะคะฝ่าฟันมาจนถึงวันนี้เนี่ยหลังจากที่เขาไปประสบความสำเร็จมาแล้วเนี่ยเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาถามกันว่าอาจารย์ทุกๆท่านเนี่ยได้ต่อยอดและน้องๆเนี่ยได้ใช้ประโยชน์จากการที่ตัวเองอบรมมาแล้วก็มีโอกาสในการแข่งขันมากกว่าคนอื่นเนี่ยไปช่วยเหลือคนอื่นๆรุ่นต่อๆไปอย่างไรนะคะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาถามอาจารย์กันเพิ่มเติมค่ะตอนนี้ไปพักกันสักครู่ก่อนค่ะ